สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ตอนนี้เรามาถึงบ้านอะไรคะแม่
บ้านแม่คำน้อย บ้านโนนสว่างใต้
จ้า จ้าวันนี้วันนี้ให้ลุงป้ามาทำไมคะวันนี้
เออไปขอผ้าป่าเพิ่นให้
อ๋อไปขอผ้าป่าเพิ่น ป้าแตนงามบ่ค่ะงามบ่ค่ะเออ
มาก่อน
อาป้าเหรอ อ๋อกล้องป้านะเก็บภาพเอาไว้
ถ้าเราถ้าเราถ้าเราแก้อย่างเงี้ยมันออกได้ใช่ไหม
ได้เลยออกไปเออ
หลวงพ่อโกนผมอยู่
จ้าอ๋อ
บ้านพามืออื่นไปได้
ใช่เพราะว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง ไม่ใช่พูดถึงว่าจะจะมาทำผ้าป่าเดือนไอ้นั้น
มาแต่ทางพี่
แล้วลูกถ่าย
ใส่เสื้อสีสวย
เวลาภาพอะไรบางทีก็ซูม ซูมแบบสวยๆนะเพราะเฟิร์นจับกล้องสวยอยู่
ไปไปพี่ค่ะที่แรกไปวนอยู่บ้านนึง
ว่าเดินมาตรงหน้าเลย เดินตรงหน้าเลยเออเดินหน้า เออ เห็นเห็นลุงเห็นอะไรด้วย
วนไปวนมาสามรอบอยู่บ้าน
มาแล้วมาทางไหนไม่ป้าก็ว่าถามว่าสิได้จอดถือว่าอยู่หน้าโรงเรียนแล้วมาทางถือทางที่กายวัดแล้ว
อืมอ่าชาวบ้านก็มาต้อนรับลุงป้านะคะบรรยากาศอบอุ่นมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี บรรยากาศสวยงาม ก็มาดูวัดนะคะที่เราจะมาทำผ้าป่านะ เอฟ ซี โอ้ นี่พลจะ นี่ค่ะ พี่น้อง
พังเด้อจ้า
เรียกศาลาการประเรียนนะพ่อเนาะ ไม่ต้องถามกันว่าที่บ้านเนี่ยเขาเรียกว่าศาลาอะไร จะได้เรียกตามถูก นะเป็นศาลาการประเรียนที่เป็นโครงสร้างไม้
เนี่ยค่ะ
ก็ปลวกกัดแทะ
ปลวกกัดแทะ
จนหมดแล้วนะครับ แต่โครงสร้างจะเป็น เสาปูนเนี่ยยังใช้ได้อยู่ นะพระอาจารย์เลยอยากให้เราทำผ้าป่า นะเป็นผ้าป่าสามัคคีนะพ่อเนาะ
อุ้ยมันมันกัด
ก็ที่
มันกัดเลยนะ
ที่คุยกันไว้ช่วง
ดู
บุญเดือนสี่
มันผุ
ประมาณเดือนมีนาครับ ถ้าเป็นเดือน
มันกิน
เดือนสากลแล้วก็ประมาณเดือนมีนา
ปวกปวกนะเอฟ
ในเดือนมีนาเราจะทำผ้าป่ามาร่วมกับชาวบ้าน ก็ให้ผู้ใหญ่แล้วก็ชาวบ้านเขา
ผู้ใหญ่ในผู้ใหญ่
อ่ารวบรวมชาวบ้านทั้งหมดเลย
แล้วก็เข้าเข้าเข้าตรงลุงเลยค่ะ เข้ามาตรงลุงเลยค่ะ
เนาะ ไหน
เข้ายืนตรงลุงเลยค่ะ เข้าเข้ายืนใกล้ลุงเลยค่ะ
ซอยพยาบาลเลยไปรับ
อ๋อไม่เป็นไรผมคุยกับโทรหาแม่คำน้อยแล้ว
เพราะว่ามันรู้สวยรู้สายขึ้นไปนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
บ้านเลยบ่อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หลวงพ่อชุ่มชื่น
ครับอ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ศิลาจ้า
แค่แม่คำน้อยอยู่ก็โอเคแล้ว ก็ถือว่าเป็นตัวแทนชาวบ้านแล้วแหละครับครับผู้ช่วยก็อยู่ก็ เพราะว่าผมจะต้องเดินทางไปที่วัดเหนือไง ผมก็เลย
ว่าท่านไปพุ่นขึ้นมาแล้ว
จะไปครับไปร่วมงานพรุ่งนี้
โอ้ไปพุ่นติ
ครับ
โอ้มาพุ่นมาหนีก่อน
ครับผม ก็เลยแวะมาดูบ้านดูอันนี้ก่อนแล้วผมก็จะไปงานพรุ่งนี้ครับ
เดี๋ยวลุงพลผมจะไว้ฟังคือจังซี่
อ่า ก็อ่ะอธิบาย
นี่มันมันห่างแล้วมันน้อย
ครับผม
หลังไม่อยากให้ลุงพลนี่นำผับปลามาสมทบแน่หรือว่าจะไม่ได้ผู้เดียวเลยก็ได้
ลุงลุงคะหันมาหากล้องเลยค่ะ
ถ้าถามผมนะ
คุณคุณพ่อคะหันหากล้องเลยค่ะ
คือถ้าถามผมเนี่ยโครงสร้างที่เป็นปูน
หันหากล้องเลยค่ะคุณพ่อเพราะว่าเอฟ
แค่เปลี่ยน
ซี ก็จะได้ยินด้วย
จากโครงสร้างไม้เป็นเหล็ก ครับ
นั่นแหละ
ไม่ต้องสร้างใหม่ครับ หลังเนี้ยใช้ได้ครับ
เลย
ครับ
ว่ามันน้อย
โอ้ไม่เล็กครับพ่อ
คนคนบ่เหมือน
ไม่เล็กครับไม่เล็ก
ต้องดูก็คือเราเราก็คือร่วมผ้าป่ามา
ครับครับ
เท่าไหร่เท่านั้นเพื่อนจะสร้างหลังใหม่ก็คือหลังใหม่แล้ว
เข้าใจ เข้าใจเข้าใจไม่ไม่
เราจะ
แต่อย่างนี้มันคือมันมีสองแบบคือ พอเรามาดูปุ๊บโครงสร้างที่เป็นปูนมันใช้ได้ แค่เปลี่ยนจากเหล็ก ไอ้แปดจากไม้เป็นเหล็ก ก็จะใช้งบไม่กี่แสนก็ได้เนาะ
ครับ
ถ้าสร้างใหม่มันต้องใช้เงินเป็นล้าน
มันก็ต้องต้องหลายปีก็หลายหลายทางบ้านใหญ่นะบ้าน
ครับ
อันนี้
บ้านกี่
อ่าก็
หลายปี
หมายถึงว่า
บ้านค่าเลื่อนค่ะ
หมายถึงว่า
เท่าไหร่
เมทัลชีตอะไรยังใช้ได้หมดใช่ไหมแต่เป็นนอก
เนี่ยนะคะ เอฟ ซี
โครงสร้าง
อร่อยกว่าอยู่
โอ้ยห้าร้อยกว่าหลังคาเรือนเพื่อนจะสะสมสะสมไปแต่ละปีไปแล้วก็
เนี่ยเป็นไม้เลยนะคะจ้ะ พระอาจารย์มาพระอาจารย์มา
ต้องมีแบบนี้เรา
เจ้าวาดมาเลยนะ เอฟ ซี
ก็คือ
ค่ะ
กันบอกแล้วเนี่ย ถ้าทำใหม่มันใช้เงินเป็นล้าน คือศาลานี่มันใช้ได้นะอาจารย์นะ ครับปวดปวดกินโครงสร้างเป็นไม้เราเปลี่ยนจากโครงสร้างไม้เป็นเหล็ก เป็นเหล็กมันก็จะใช้ได้
เราก็ลืม
ครับ ปกติพวกผมพวกผมจะกินข้าวมาแน่ละล่ะ ครับ
เห็ดค่ะ กินได้ค่ะกินได้ยังไม่กิน
เพิ่นก็เตรียมข้าวไว้ เตรียมข้าวไว้ทานเลยนะคะ
ปัดปัดมาแล้วปัดมาแล้ว ไม่ใช่มาทำให้
ค่ะ
กินแกงหน่อไม้ป้าแตนแกงหน่อไม้
โอ้แกงหน่อไม้ของของโปรดป้าเลย อืม
แกงน้ำมันเจอของกินดูแล้ว
นั่น
นั่งเลยค่ะลูกมากินลูกกินค่ะ
เอาเอาปลาแห้งมามันเด้อ
พร้อมตำดังตึงๆก่อน
แก้ว
ที่จะไปวัดวัดบันเดือเพิ่นเพิ่นเหมือน เพิ่นแบบบูรณวัดเนี่ยนะคะแม่ที่เพิ่น เพิ่นเฮ็ดวัดเฮ็ดเพิ่นจะเปลี่ยนเพิ่นจะเปลี่ยนข้างล่างข้างล่างเป็นปูนค่ะนี่คือละวัดบันเดือน่ะแล้วเราก็เปลี่ยนโครงเหล็กมุงหลังคาใหม่ให้หมดเลย ไม่ค่ะแต่ว่าปูนข้างล่างยังเป็นเป็นปูนอยู่เราแค่เอาส่วนที่เป็นไม้ออก ที่วัดบันเดือนะคะแล้วก็ไอ้ ทาสีบูรณะโบสถ์ คือจะเปลี่ยนข้างบนหมดเลย แต่มันเป็นไอ้ เรียกว่าอะไรมันเป็นเหล็กไปหมดก็ให้ช่างมาทำ ช่างมาทำ
อันนี้ป้าแตนลุงมาซอยแล้วก็พากันแห่เข่าดอกซอยใส่กัน
แล้วบ้านใหญ่กับปลาก็สิหลายเลยบ่
มาแต่ป้ากับลุงมาซอยก็สิซอยแพ่เข้าไปเรื่อยเอา
ส้มชดกันไป
ไปสร้างวัดในวัดนี้วัดแยกออกมา
เอาแยกออกมา
วัดป่าป้ามาเพิ่นก็ไปสร้างวัดในแล้วแล้วนะวัดในศาลาแบบนี้ อันนี้วัดแยกหมู่บ้านหมู่บ้านแยกออกพัฒนานะ
ในคล้ายๆวัดบันเดืออยู่บันเดือนี่ก็โค้งปูนมันเก็บไว้บางทีมันเอาโค้งใหม่ออกเขาเปลี่ยนเป็นกลางเหล็กมันเห็นแล้วเป็นหลังคา
แต่ว่าแต่ว่ามันน้อย ถ้ามันอยากได้ก็ต่อข้างนี้
ต้องขยายออก
ถูกต้อง
เออมันบ่เบิดแหม่
แม่น
ย่ามบุญ
ก็ต่อได้ครับขยายได้แต่โครงสร้างยังใช้ได้ดีหมด มันเป็นโครงปูนอยู่แล้วครับ เปลี่ยนแต่เหล็ก
ต่อข้างหน้าต่อข้าง
เปลี่ยนแต่เหล็กกันมาไหนออกใส่เหล็กกันมาไหนก็จบเลยครับ
ปูนทั้ง
ศาลานี่ใช้ได้หลายร้อยปีครับ
แม่
ถ้าจะขยายก็ขยายข้างออกไป
ขยายให้ต้องมีทุนเลยละ
โอ้หมดเป็นล้านครับเชื่อผมดิ ของโอ้เนี่ยนะ ที่วัดบ้านเดือผมไม่เห็นนะพ่อ กุฏิพังเบิร์ดครับอันนั้นก็ได้
เพื่อน
ค่ะ
กุฏิเจ้าวาดใช้การไม่ได้เป็นอย่างนี้เลย
กินข้าว
มันยุ่ยออกมาเบิร์ดครับพวกฝ้าเพดาน
มาแม่ลูกนี่ต้องพักเลย
ทุกอย่างพระอยู่ไม่ได้
มา
อันนี้แต่อยู่ได้
ให้มันนอกเด้เขาห้องน้ำ
ครับครับ
มันได้หัวพระแต่ว่าเป็นหัวโยมใครอยู่นี่หัวหัวพระอย่าง
เดี๋ยวว่าแต่หัวผ้าแล้วพ่อได้เขามากก็โดนเบิร์ดครับ
เขาสอนอะไร
ซ่อนซ่อน
โอ้แจก
เลยว่าบอกกันว่าหากว่าเฮ็ด
มาโค้งข้าว
ไม่เลย
ค่ะ
ไปลงทุนมาสมทบก็ได้ ทั้งนี้ก็หาเพียงเขาไปหลังนี้
ประสงค์ก็อยากเมื่อวานนี้เฮ็ดใหม่มาค่ะ
ก็คือจุดประสงค์ที่ลุงช่างและป้านะคะแวะมาดูที่นี่ก็เพื่อที่จะมาทำผ้าป่ามาที่วัดนี้นะคะ เพราะว่าข้างบนเนี่ย เขาเรียกว่าปลวกกินนะคะปลวกกินไม้ เพราะว่าจะเปลี่ยนจากไม้นี่เป็นเหล็กนะคะทุกคนเนาะนะคะ เพราะว่าจะได้ไว้ใช้ในการทำประกอบพิธีนะคะไปนะคะ อ่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ นะสวัสดีค่ะ